สวัสดีขอรับครับผมมาพบกับรายการ 3R Gamer เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ขี้เกียจบอก อี พี และจำไม่ได้นะครับผมผมก็ได้คิด codename ชื่อมาแล้วนะครับผมก็รายการ ที เมอร์ 3R Gamer ตอนนี้ก็จะจะทำโดยอัปปีทีวีแล้วกันนะครับผมก็คิดชื่อเฮี้ยๆมานะครับผมก็วันนี้ก็ไปโหลดเกมเฮี้ยอะไรมาไม่รู้ นะครับผมก็จำชื่อไม่ได้ละก็มาเล่นกันเลย ชื่อเกมมันชื่อน่าจะ เดี๋ยวก็เล่นๆไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวจะพยายามคิดๆก่อน นะครับก็ เกมนี้ก็ง่ายๆก็คือเกมแข่งรถนั่นแหละเพราะเราเห็นรถกันอยู่แล้วมันคงจะไม่ใช่เกมแข่งควายหรอกนะ ก็มาเริ่มเล่นกันเลยผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะเพราะว่าเพิ่งจะโหลดมาเสร็จนะครับผม Yes get ready go go yes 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 มึงโดนกูแน่ กราฟิกนี่ก็สวยอยู่นะครับผม ถือว่าเป็นเกมรถที่กราฟิกสวยขั้นเทพเลย นะครับผมต่อไปก็จะเป็นการวัดเรื่องเกมรถนะครับผมการ drift นี่สำคัญมากเลยถ้ามีการ drift นี่จะบอกว่าสุดยอดมากเลยเกมรถ เพราะแต่ในตัดมันกดยังไงวะ เยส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 โดนกูแน่อีสัตว์ตุ๊ด เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเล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 ยสัตว์เลยเลยเลย คำคำนะครับผมโทษโทษ นะครับหวังว่าเสียงมันคงจะไม่ ขาดขาดนะครับผมก็พยายามปรับไมค์มันดีที่สุดแล้วนะครับ ช่วงนี้ผมก็เปิดพัดลมเอาไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าแม่งร้อนถ้ามีเสียงลมเข้าก็ขอโทษทีนะครับ กด spacebar drift นะครับผมกดขึ้นลงซ้ายขวาก็ตามธรรมชาตินะครับผมไอ้เหี้ยเหี้ยพอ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 กูไม่อยาก drift แล้วไอ้บ้า อ่านไงไอ้เหี้ย นี่ก็จะเป็นไนตรัสนะครับผมก็ดูง่ายก็คือไนตรัสนะครับผมกดปุ่ม control นะครับ เยสกูที่สิบสองวะเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็ตามหลักคนที่ เล่น <coughs> เกมแข่งรถทุกคนถ้าแพ้ก็ retire อย่างนี้นะครับ มาใหม่นะครับผมวัดใจกันเลย ก็จะเป็นถ้าเรา drift นะครับผมก็จะมีหลอดอยู่ตรงความเร็วนะครับผมตอนนี้ความเร็วที่ผมเหยียบอยู่ก็ตกประมาณสองร้อยนะครับผมโดยเฉลี่ย นะครับผมพอได้ในตัดแล้วก็กดแม่งเลยครับพอจิ้มปั๊บรถแม่งก็บึ้มนะครับผมเกมนี้ผมไม่รู้ว่ามันคือเกมอะไรยังไงนะครับก็ดูดูกันไปเรื่อยๆแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันบึ้มได้ไงนะครับ นี่ฮะบึ้มไปเลยมันมันคล้ายๆกับ Burnout นะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเกมอะไรนะครับเดี๋ยวก็ลองกันสักหนึ่งสนามแล้วกัน นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สามนะครับ ก็ตามอัดกันไปเรื่อยๆนะครับผม เฮ้ยเรียนเลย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  นะครับผมเรื่อง drift นี่ก็ระวังเลย drift แล้วแม่งเลยแล้วโคตรเหี้ยเลยครับผม เหมือนกับเกมนี้นี่จะหนักแน่นไปทางการ drift นะครับผมเพราะว่าพวกบงพวกบูนในตรงไหนตัดนี่จะไปทาง drift หมดเลย นะครับ เลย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 เฮีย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  โค้งคนอื่นนี่เขาเหยียบกันทีละนี่นะครับผมการจี้ตูดก็จะเป็นการเพิ่มไนตรัสนะครับผม มึงโดนกูแน่อีตุ๊ด โดนกูแน่อีสัตว์ปวก เอากำไอ้เหี้ยรถกูบึ้มเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นถ้ารถเราบึ้มก็จะเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ก็เอาง่ายคือถ้าเขากดตัดหรือ control เมื่อไหร่เนี่ยคุณอย่าเข้าไปใกล้รถแล้วกันถ้าคุณเล่นเกมเนี่ย ถ้าคุณไม่เล่นเกมนี้ก็เรื่องของคุณนะครับผมผมก็ไม่พูดอะไรมากนะครับ เบียดเหรอเบียดเหรอไอ้ศพปวกฮะเบียดเหรอ แม่งโดนหรอกไอ้สัตว์เป็ด รู้จักก็พี่ไว้แปดนิ้วครึ่งเฮ้ยไม่ใช่เรามั้งครับเอาเราออกนอกเรื่องกันมากเกินพอละ เนี่ยครับผมกดตัดแม่งเลย มันก็ทำให้รถแรงขึ้นแล้วก็เออ ที่สองนะครับมึงบึ้มรถกูเหรอ เฮ้ยเหี้ยเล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 ย ครับผมเมื่อกดตัดนะครับผมอย่าพยายามสะบัดรถนะครับพอสะบัดปั๊บรถมันจะคุมไม่อยู่เหมือน balance รถจะไม่ค่อยดีนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สามนะครับเพื่อเลยเลยเลยเฮี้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 ยเลย <coughs> ผมก็หวัดตามเดิมนะครับผมรายการ ที อาร์ Gaming เป็นรายการนิยมพวกโลกต่างเชื้อโรคต่างๆนะครับผม เจ้าของรายการแม่งเสือกเป็นหวัดเองนะครับ <coughs> มึงโดนกูแน่ไอ้ศพปวก เอากรรมกูเบิ้มเอง นะครับผมคนเล่นควายเหมือนรถนะครับผมรถแม่งก็ควายนะครับ เสือกไปวิ่งไปชนเขาเอง แม่งเกมนี้แม่งก็เล่นยากอยู่นะ เอ พี เอส ตอนนี้นี่ผมปรับไว้ที่สามสิบมันก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แต่ภาพกราฟิกสวยมากเลยยอมรับแต่ว่าเกมแม่งรู้สึกจะเริ่มแบบแม่งโอเวอร์เกินไปละ จริงๆ เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวพวกชื่อคงชื่อคลิปเดี๋ยวจะเขียนให้ดูตรงข้างหัวบนของคลิปนะครับผม แม่งปล่อยตัดกันได้ปล่อยตัดกันดีจริงๆไอ้เหี้ย เจ๊เนี่ยครับผมการ drift แบบเทพเฮ้ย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  เอากำ นี่ครับผมปล่อยตัดแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเลี้ยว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 เฮ้ยเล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 ย นะครับผมวันนี้ก็เลิกวันนี้ก็ขี้เกียจจริงจังเรื่องเกมนะครับผมก็รีกันไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยตัดแม่งเลยศาสตร์ รถสภาพนะครับผมเหมือนกับ Ferrari แต่ว่าตอนนี้แม่งก็แค่เป็นรถ เหมือนกับซาเล้งคันหนึ่งอะครับ Finish นะครับผมที่สิบ Event Fail เรื่องมึงนะครับ มาจะดูสั้นไปนะครับผมอีกสักเกมแล้วกันง่ายดี นี่ก็จะเป็นเมืองทั้งหมดนะครับผม ก็จะเป็นรถทั้งหมดนะครับผม เราก็สามารถเก็บตังค์มาซื้อกันได้นะครับ แต่ตังค์มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เราลองคันนี้ดูละกันนะ มั้งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขาลองลองเล่นดู น่าจะเป็นเกมของค่ายเนมโกะนะครับผมก็ไม่รู้ละผมโหลดมาเล่นนะครับผมของแท้ของปลอมขี้เกียจพูดครับใช้วิจารณญาณดูกันเองนะครับผม แต่ว่าก็รู้ๆอยู่ว่านาย ที อาร์ เป็นคนยังไงนะครับผม เล่นอ่ะขอก็ดูจากคลิปแรกๆนะครับผม มีของปลอมไหมล่ะ พูดผิดสิต้องเป็นอัปปีทีวีแล้วนี่หว่ากำกำโทษโทษนะครับผม ชนดากให้นะครับผมแถวบ้านเรียกดูดดากนะครับนี่อากระเด็นเลยครับ เอองงไปเด้กันละไป งงงเลยครับงงเลยครับเอางงงง วันนี้ฟิตนะผมกระเด็นไปเลยครับลูกหล่อ ไอ้เหี้ยไม่เลี้ยวไอ้กลัว เกมนี้นี่เสาบงเสาบ้านนี่รถถึกกว่าเสาบ้านนะครับผมชีวิตจริงนี่อย่าไปบวกกับเสาบ้านนะครับ บวกนี่ไม่รับประกันความปลอดภัยของคุณนะครับว่ารถจะทะลุหรือคนจะทะลุออกจากรถนะครับผม ไอ้รถทะลุนี่หมายถึงว่ารถทะลุเสาบ้านนะครับประมาณนั้น นะครับผมโง่ไปเองนะครับผมรถข้างขวาวิ่งชนกำแพงนะครับ ไอ้เหี้ยอย่ามาใกล้กูไอ้สัตว์เจ๊งแล้ว ประกันไม่เคลมนะฮะทำอย่างงี้ ชนดากไปเด้เออตูดสวยนะตัวเธอ เย็ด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 ให้กูพุ่งชนเหรอ เย็ดทำเป็นภาพสโลพุ่งชน ว้าวว้าววันนี้ฮะผมรั่วนะครับผม มันมันมันขอร้องหลบไปน้องพี่ ว้าวว้าว เสร็จกูแน่รูปเหรอ เฮ้ย เว้ยสภาพหมอไม่รับเย็บนะครับผมไปจูบกำแพงอย่างงี้ หนึ่งรอบนะครับผมรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ เกมนี้แล้วก็ได้พอแล้วเพราะว่า test เกมนะครับผม ผมไม่น่าจะใช้ผมไม่ชอบใช้คำว่า cast นะครับผมผมชอบใช้คำว่า test มากกว่านะครับ ทำไมถึงชอบใช้คำว่า test ล่ะเพราะผมเป็นคนทดสอบเกมนะครับผมผมเป็นคนทดสอบว่าเอ้ยเกมแม่งเป็นยังไงวะ ไม่ใช่แบบเฮ้ยกูแม่งยึกอยากจะเล่นกูก็เล่นแบบไม่ใช่อ่ะครับผมผมเป็นพวกแบบชอบ test เห็นเกมอะไรแม่งดีๆแล้วแบบคนอื่นแม่ง test อ่อนๆอย่างเงี้ยแม่ง cast อ่อนๆเงี้ยกูแม่งอยาก test แล้วว่ะกูเซียนอ่ะนะครับผม นี่นะครับผม ก็เกมนี้ก็อย่าเอาไปใช้แบบชีวิตจริงนะครับผมเอาไปใช้ชีวิตจริงนี่แบบ สาม ดี เลยครับ ทะลุจอแน่นอนนะครับผมทะลุออกจากกระจกนะครับ เอาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แม่งไม่ทะลุให้กูควย ควยเฮ้ยแม่งไม่ทะลุให้กูนะครับผม แข่งสองรอบนะครับผมแทนที่กูจะที่หนึ่งสองรอบไม่อะครับผมกูแม่งที่สิบมาสองรอบละ หวยละวะไอสัตว์ เฮ้อ ไอสัตว์ แม่เย็ดอ่ะนะครับผมตาม step ของเราเพื่อให้การรีวิวของเรายาวนานขึ้นก็มารีกันอีกหนึ่งรอบนะครับผม อันนี้ครับผมที่หนึ่งแน่นอนผมไม่ติดเล่นละ ทำไมผมถึงปรับ เอฟ พี เอส ต่ำๆอะครับถ้ามีคนถามก็เออเพื่อให้ภาพในเกมมันไม่แหลกนะครับผมก็ถ้าเราปรับสูงๆมาก็อาจจะมีแหลกบ้างมีแบบประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า ถ้าเราปรับ rate ของ เอฟ พี เอส สูงๆเนี่ย มันจะทำให้เออภาพในเกมของเราเนี่ยมัน ก็คือเอาง่ายคือภาพที่ออกมามันดูสวยอะนะแต่ที่เขาบอกบอกกันนะ แต่ว่าสำหรับผมผมว่ามันก็เฉยๆอะนะ ไอ้เหี้ยหลบไปดิ เกมนี้นะครับผมต้องติดไว้เลยนะครับผมห้ามนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพราะว่าถ้านำไปใช้ใน คุณจะแบบมันไม่ใช่คนแล้วอะคุณคือคุณแบบ อะไรวะกูหลบแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ย เอ้าควยอะไรวะ นี่กูต้องมาขี่รถแข่งกับไอ้เหี้ยอ่อนที่ นี่อ่ะโดนกูแซงไปเลย ควยอะไรวะไอ้สัตว์มึงอ้าวเย็ดแม่อะไรมึงเนี่ย เอาแล้วมึงชี้ติ้งต่องติ้งต่องให้กูทำไมวะไอ้สัตว์ เหี้ย นี่เกมโง่หรือกูโง่เนี่ยโอ้ไอ้ควย เอาเลยอย่าเลยสิลูกแม่ นะครับผมคราวนี้ที่เท่าไหร่ก็ปล่อยแม่งนะครับ เสียใจแต่อย่าได้แคร์นะครับผม เอา ไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ย แล้วให้กูมาเดสทงเดสทรอยอะไรวะเย็ดมัม อ้าวอีนี่เจอแล้วครับ อีนี่โดนกระแทกตูดไปสิ เดี๋ยวมึงจะโดนชุดใหญ่ใส่ไข่ไม่เอาถั่วนะมึง อย่าระวังนะหัวกะโหลกนี่ตบเกียนแตกนะครับ อ้าวเกิดอาการแหลกขึ้นนิดหน่อยนะครับผม เกมแม่งกราฟิกสวยดี แต่ว่ามันก็นะ กระเด็นไม่ได้โธ่ เบียดเหรอเบียดเหรอจากก็พี่ไว้อะเย็ดเข้กระเด็นไม่ได้ครับ เออมึงเลิกโซโลได้แล้วไอ้บ้า แม่มึงเย็ด เย็ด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  drift drift ก็ไม่ไม่ต้องใช้ spacebar เดียวก็ได้นะครับผมกดลงปั๊บมันก็จะ drift ให้นะครับ เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวเย็ดมาก เอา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  โอ้ผมว่าตอนนี้ได้ที่ที่สองแน่นอนเลยนะครับผมเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นห่วยทีวีแล้วแหละทุยบ้านะไม่เปลี่ยนหรอกครับเอาผม ที อาร์ Gaming เหมือนเดิมครับ มาเด้ วัดใจเลย ในที่สุดกูก็บรรลุแล้วครับผม คนทะลุกำแพงนะครับผมผมบรรลุแล้ว แพ้ครับผมเสียชาติเกิดหมดคราวนี้ อย่างน้อยก็ขอเลขสวยนะครับผมหนึ่งหนึ่งนะครับ คุยอะไรมึงแม่งโดนหลอก เขาเปิดได้เราก็ต้องเปิดได้นะครับผมเปิดซิงนะครับผม อ่านะครับผมบรรลุแล้วครับจูบกำแพงสุดยอดไปเลย อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวกูจะเหยียบยี่สิบเข้าเส้นชัยแล้ว ให้ใจเย็นลูก ไหนๆก็ที่โหลละ เฮ้ยอย่าเลยลูก กูโคตรภูมิใจเลยเย็ดแม่เล่นได้ที่สิบสอง นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสรุปท้ายคลิปกันเลยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับผมเป็นยังไงบ้างกับเกม Ridge Racer Unbounded นะครับผมถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดก็จะอ่านว่าอย่างนี้นะครับก็ จะขอบอกว่าเกมเฮียนี่มันกราฟิกก็เป็นภาพรถที่สวยอยู่แต่ว่ามันเล่นยากนะครับผมก็ เป็นเกมของค่าย น่าจะอ่านน่าจะอ่านถ้าอ่านถูกนะครับผมก็ผมเป็นคนไม่แข็งภาษาอังกฤษอยู่ด้วยก็เป็นของค่ายเนม เนมอะไรว่าจำไม่ได้ปล่อยแม่งเลยครับผมก็ สรุปไม่ได้ว่าเกมเฮียเนี่ย มั่งหมาไม่แดกอะล้อเล่นนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมยังไงก็เจอในวิดีโอหน้าแล้วกันผมจากรายการ ที อาร์ Gamer by อัปรี ที วี นะครับผมสวัสดีครับ